สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรนิษฐาคำยศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง ขออนุญาตนำเรียนเกี่ยวกับโครงการการขับเคลื่อน เกษตรพอเพียง จากเขตพื้นที่การศึกษาสู่สถานศึกษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร พระองค์ได้ทรงพระราชทาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักคิดมีอยู่สามหลักการ พอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน ภายใต้เงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองของเรา ก็ตระหนักเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาเพื่อที่จะปลูกฝัง ในเรื่องของหลักพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน และตระหนักถึงพระราชปณิธานอันทรงคุณค่านี้ จึงมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้ปรากฏเป็นรูปธรรมในสถานศึกษา ผ่านการพัฒนาเกษตรพอเพียง ซึ่งการพัฒนาเกษตรพอเพียงนี้เป็นรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ การดำรงชีวิต และการพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียนอย่างแท้จริง เพื่อให้การดำเนินการนี้ของเขตพื้นที่การศึกษามีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เขตพื้นที่จึงน้อมนำแนวคิด Smart Model มาใช้เป็นกลไกในการบริหารจัดการ โดยบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัลทันสมัย ใช้ระบบ ไอ โอ ที เพื่อการเกษตร การเก็บข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ การสื่อสารการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลอัจฉริยะ เพื่อให้ครูและนักเรียนสามารถเรียนรู้เกษตรพอเพียง อย่างมีข้อมูล มีเหตุผล และใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทัน การขับเคลื่อนโครงการนี้มิใช่เป็นเพียงแค่การปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ หรือการทำเกษตรในโรงเรียนเท่านั้น แต่เป็นการสร้างกระบวนการที่บ่มเพาะจิตสำนึกพอเพียง ควบคู่กับปัญญาดิจิทัล เพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ให้เป็นผู้ที่คิดเป็น ทำเป็น และอยู่เป็นอย่างพอเพียง นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา อย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณค่ะ
การจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านเกาะทองสมนะคะก็คือเราเสริมสร้างนักเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจและภูมิคุ้มกันในเรื่องของการนำเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าทั้งด้านเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมด้านสังคมแล้วก็ความพร้อมความเปลี่ยนแปลงยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่สร้างขึ้นในในสมัยใหม่ในยุคทันสมัยใหม่ที่เกิดความสมดุลและก็ภายใต้การมีคุณธรรมและก็จริยธรรมที่เน้นให้นักเรียนผู้เรียนมีหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีในสังคมต่อไปในอนาคตของเรียนบ้านเกาะสมครับคือมีการร่วมมือร่วมใจในเรื่องของการขับเคลื่อนและก็สร้างองค์ความรู้ในเรื่องของความพอเพียงความพอประมาณมีการสืบสานและต่อยอดทางโรงเรียนเองก็ได้ให้ความรู้และองค์ความรู้กับนักเรียนผู้ปกครองชุมชนภายใต้การดำเนินการของเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านเกาะทองสมได้รับความร่วมมือจากชุมชนทั้งภาครัฐและเอกชนที่มีมากันขับเคลื่อน นักเรียนเองก็ได้เรียนรู้ได้บูรณาการตามทักษะวิชาที่แปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ของเรียนบ้านเกาะทองสมที่นำหลักสูตรสากลรวมทั้งหลักสูตรของปราชญ์ชาวบ้านเช่นวิชาคณิตศาสตร์การวัดแปลงพื้นที่ขนาดสัดส่วนของแปลงเราสร้างตู้เย็นใกล้บ้านมีทั้งผักมีทั้งมะเขือมีทั้งขมิ้นมีทั้งพริกสามารถเปิดตู้เย็นทำกับข้าวได้นั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจของโรงเรียนและก็ช่วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในเรื่องของเศรษฐกิจฐานครอบครัวด้วยนะคะและผลลัพธ์ที่เราเห็นได้ชัดหนึ่งเด็กมีความขยันสองเด็กมีความประหยัดสามเด็กมีความซื่อสัตย์สี่เด็กมีวินัยการมีส่วนร่วมทั้งภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียนทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็รวมถึงสิบจิตอาสาอย่างที่บอกว่าเด็กมีความมีน้ำใจสืบสานพระบรมราโชบายของรัชกาลที่สิบอย่างที่บอกว่าจิตอาสา
หลักการทรงงาน ยี่สิบเจ็ด ประการ ข้อที่ สิบเก้า เศรษฐกิจพอเพียง ทำให้หนูได้เรียนรู้ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว และยังทำให้หนูได้รู้วิธีการปลูกผัก การทำนา และการเลี้ยงไก่และปลาดุกค่ะ ได้นำความรู้ที่ได้จากโรงเรียนไปขยายต่อที่บ้าน โดยหนูนำเมล็ดพันธุ์ที่ทางโรงเรียนได้แจก หนูได้ไปปลูกที่บ้าน แนะนำไปจำหน่ายจนหนูได้มีเงิน ก็เอามาออม ช่วยประหยัดได้ด้วยค่ะ
หนูรู้สึกภาคภูมิใจที่โรงเรียนบ้านเกาะทองสม ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสืบสานต่อยอดทำให้หนูได้เป็นพลเมืองที่ดีของโรงเรียนบ้านเกาะทองสมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองค่ะ